อีส้มเฮ้ยแล้วดอกดีเต็มคาราเบลเฮ้ยเยัดเช่ เฮ้ย เกิน
Yeah คำเตือน motherfucker 18 ปีขึ้นไปเปร่า รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในนะเกมของ วัวนรกนั่นเองนะครับวันนั้นหรือพี่วัวโดดนั่นเองนะครับมาฮะวันนี้เราจะมาล่าวัวทองคำกันนะครับวันนั้นเพื่อนจ๋านะฮะช่วงนี้ก็กระแสวัวก็มาแรงพอสมควรกันเลยนะครับนะคนดู มาก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราเล่น ในช่วงเวลาไหนนะครับผมนะ ช่วงเวลาไหนเกมแตกก็ถ้าใครอยากทราบว่าช่วงเวลาไหนเกมแตกก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะจ๊ะโอเคมาเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟกับวัวหน่อยนะกันนะฮะ กับทุนที่มันเหลือคายุทธไปนะ ไป bet 5 บาทก่อนเลยแล้วกัน ชอบนะ ส่วนตัวผมชอบเล่น bet 5 บาทไว้ก่อนนะเฮ้ย แล้วมาช็อตนี้ bet 5 บาทก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย มา เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะเขา ดูเชิงมันก่อน ย่างเชิงก็เรียกว่าย่างเชิงเฮ้ยเห็นปะเห็นปะ มันยังย่างเชิงเราเลย มาฮะ ทำทรงโดดนั่นน่ะโอ้ ติดหลอกเว้ยติดหลอกเว้ยคนดู เอามาถุงเงินมา10 บาทเองอะ รู้สึกจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เลยนะคนดูจ๋า มา พี่บัว เฮ้ย เหมือนมึงรู้อะกูบ่นปุ๊บมันนี่คือมึงมาปั๊บเลยนะ มา ไป เปิดโบไปแล้วกันจังหวะนี้ ไปฮะ โอ้โหจะเปิดหรือปิดแม่งแดกกูเหมือนเดิม วัวนรก มา แล้วจังหวะนี้ โดนหรือเปล่าไม่ได้มาแค่ส่งครับผมพี่น้อง เหลืองอลามเต็มตัวเลยนะ แม่ไป ช็อตนี้โอ้ไม่เอาประทัดได้ไหม ขอลาพี่บัวโอ้โหส้นตีนมากไอ้เหี้ย แม่ดูมึงให้กูได้13 บาทไอ้ทิศ คิดได้ไงวะไป โอ้โหอีส้มเฮ้ยแล้วดอกดีเต็มคาราเบลเฮ้ยเยัดเช่ เฮ้ย เกิน ช่า โอ้เลยดูถ้วยทอง what the fuck เชื่ออะไรกับเนี่ย เฮ้ย ถามจริงพี่วัว กูว่าแล้วทำไมช่วงนี้มีแต่คนฮิตเล่นกันนะ วัวทองเลย เย็ดแค่ ดอกเดียวฮะเต็มเครื่อง โอ้โหสุดเกิน เชี่ย โอ้ย ช็อกเลยกูช็อตนี้ มา แล้วดูมันยังแถมให้อีกครับผมนะคุณดู เฮ้ย เป็นไปได้ เอาเรื่องว่ะพี่วัวนรกวันนี้เรา มา เงินคายุก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไป ทำกำไรได้ขนาดนี้แล้วดูดอกนี้โอ้โห เชี่ยแค่ แดบไปทิ้ง 3,000 มาเลิกเลยให้มันจบเพียงแค่นี้พอแล้วกันนะครับคุณโดจ๋าเอาจริงๆนะผมพอใจตั้งแต่ถ้วยทองเข้ามาแบบเต็มจอเลยนะ เชี่ยมันเข้ามาได้ไงวะ โอ้โหคือแบบโอกาสแม่ง1 ในล้านจริงนะครับคุณดู นะ อ่ะโอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็ มารีวิววัวทองให้ดูเฉยๆนะครับนะว่าทำไมช่วงนี้เขาฮิตเล่นกันนะครับผมนะคำตอบก็อยู่ในคลิปตามนั้นเลยนะครับผมนะเพื่อนจ๋าอ่ะโอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ